I just wanna feel something. I just wanna feel something. 앞서가던 시선이
안녕하세요 저희는 선수 남자입 니 다
ซอนซูนำจาอิมิดา วันนี้ก็อยู่ช่วง SEONSULOG นะครับ วันนี้เราจะพาไปชมคาเฟ่วันเกิดของ WONWOO จาก SEVENTEEN
천국의 데자뷰 지금부터는 널 만나 인터뷰.
บรรยากาศจะเป็นยังไงอ่ะ ไป
ไปรับชมกันเลยครับ
ถูกต้องครับ
안녕하세요 สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในร้าน At One Cafe นะครับ กับบรรยากาศขาวๆมินิมอลนะครับ มาที่โซนแรกกันนะครับผม โซนแรกเนี่ยก็จะเป็นโพลารอยด์เรียงกันเป็นรูปหัวใจนะครับ ทุกคนสังเกตนะครับ พี่คนนี้เขาคือพี่ WONWOO จาก SEVENTEEN นะครับผม นี่รอยยิ้มแบบนี้เลยพี่ WONWOO ลงมาด้านล่างนะครับผมจะเป็นรูปขนาดใหญ่ของพี่ WONWOO ใส่เสื้อ hood แจ็คเก็ตเรียกว่าอากาศหนาวมากๆนะครับที่เกาหลีนะครับ และรอยยิ้มของพี่ WONWOO เนี่ยน่ารักมากๆจริงๆนะครับ ถึงแม้เขาจะยิ้มไม่เห็นฟันนะครับแต่จริงๆเขาเป็นคนที่ยิ้มเก่งมากๆจริงๆนะครับ เรียกว่าเวลายิ้มเนี่ยเหมือนเขาหัวเราะไปด้วยนะครับทำให้คนเห็นเนี่ยมีความสุขตามเลยนะครับ ซึ่งรูปส่วนใหญ่จะเป็นรูป portrait นะครับ เป็นรูปที่ถูกถ่ายโดย member หรือถูกถ่ายโดยคนอื่นนะครับ เพราะพี่ WONWOO เนี่ยเขาถนัดที่จะให้ member ถ่ายรูปให้มากกว่าที่เขาจะเซลฟี่เองนะครับผม แต่ผมก็จำได้ว่าช่วงเดบิวต์ใหม่ๆเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ยิ้มน่ารักมากๆ แล้วก็เซลฟี่เก่งมากๆคนหนึ่งด้วยนะครับ ไปหาดูกันได้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นรูป portrait นะครับ รูปถ่ายเบื้องหลังหรือว่ารูปแบบเวลาเราไปเที่ยวเราไปเวเคชั่นนะครับผม ซึ่งเข้ากับผ้าม่านสีขาวสไตล์มินิมอลมากๆนะครับ รูปนี้ทำผมแสกก็ดูดี หรือว่าจะเป็นผมดำก็ดูดีนะครับสำหรับพี่ WONWOO ซึ่งปีนี้พี่เขาก็อายุ 26 ปีแล้วนะครับ นี่ก็มีหลายลุคนะครับ ลุคจากงาน fansign นะครับ หรือว่าจะเป็นลุคทางการนิดนึงนะครับ กับอัลบั้มล่าสุดของ SEVENTEEN นะครับ เพลง Hot นะครับที่ฮิตกันทั่วประเทศไทยและก็ทั่วเกาหลีเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมเคาน์เตอร์ติดกระจกนะครับ ก็จะเป็นรูปพี่ WONWOO เนี่ยใส่อยู่ในกรอบรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมบลอนด์หรือว่าผมดำเนี่ยพี่ WONWOO ก็ดูดีมากๆจริงๆนะครับ รูปนี้นะครับมือเล็กๆของพี่ WONWOO นะครับแอบซ่อนไว้ในเสื้อแขนยาวด้วยนะครับ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยชอบมีนิสัยที่จะซ่อนเสื้อไว้ในเสื้อแขนยาวนะครับ มุมถัดมาเป็นมุมหัวใจนะครับ ตกแต่งด้วยไฟเข้ามาด้านในเนี่ยจะเป็นรูปโพลารอยด์นะครับ ซึ่งสังเกตนะครับยังไม่มีรูปพี่ WONWOO เซลฟี่เลย ส่วนใหญ่จะเป็นรูปที่ถูกถ่ายโดย member นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นมุมเผยหรือว่ามุมตรงเนี่ยพี่ WONWOO ก็มีความน่ารักมากๆเลยนะครับ บางรูปอาจจะแอบถูกแอบถ่ายสิมีความซึ้นๆ แต่ผมชอบรูปตรงกลางมากนะครับ ที่พี่ WONWOO ถือกล้องเนี่ยดูมีความแบบว่าคลาสสิกและก็มีความเท่มากๆ นี่ครับเป็นมุมเก่งของพี่ WONWOO นะครับ หรือจะเป็นลุคบน stage เนี่ยพี่ WONWOO ก็ดูดีมากๆนะครับ พี่ WONWOO เนี่ยอยู่ทีมฮิปฮอปเป็นทีมแรปเปอร์นะครับ นี่ก็จะเป็นของแจกของงานงานนี้มีประมาณนี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ ต่อมาเรามาย่านทองหล่อนะครับ คาเฟ่นี้มีชื่อว่า Bitter Smith นะครับ เป็นคาเฟ่ใหม่ที่ซอนซูมาครั้งแรกเลยนะครับ เขาจัดงานพี่ WONWOO นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็น X Stand นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูโซนแกลเลอรี่ของงานงานนี้ พี่ WONWOO เกิดวันที่ 17 กรกฎาคมเป็น 96 ลายนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของโซนแกลเลอรี่นะครับ เรียกว่าแสงแดดสว่างมากๆเลยนะครับ ก็จะมีภาพโดยรวมประมาณนี้ เราไปเจาะลึกดูทีละโซนกันเลยดีกว่านะครับ โซนแรกนะครับก็จะเป็นพี่ WONWOO ในลุคเปิดหน้าผาก Flower Boys นะครับหรือจะเป็นพี่ WONWOO ในลุคแบบเผลอๆนะครับ ไว้ผมหน้าม้า ก็จะเป็นรูปปัจจุบันของพี่ WONWOO ซะส่วนใหญ่นะครับเรียกว่าตกแต่งด้วยหัวใจสีชมพูดูเข้ากันมากๆ ลุคหน้าตรงผมแสกนะครับ หรือจะเป็นลุคใส่สูทในผมที่ดู wet look นิดนึง หรือว่าจะเป็นลุคแบบสบายๆมินิมอลของพี่ WONWOO ไว้ผมหน้าม้านะครับ W W ครับตรงนี้ก็หมายถึง WONWOO นั่นเองนะครับ และพี่ WONWOO กับแว่นนะครับ ซึ่งพี่ WONWOO เนี่ยเป็นคนที่ใส่แว่นและดูน่ารักมากๆเลยนะครับเรียกว่าทุกคนเนี่ยต้องแพ้พี่ WONWOO แบบนี้แน่นอนนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นรูปพี่ WONWOO ในลุคบน stage ซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะแอบมีพี่ WONWOO ใส่แว่นอยู่นะครับ ผมคิดว่าทางผู้จัดเนี่ยต้องชื่นชอบอะไรแบบนี้แน่ ๆ เลยนะครับ มุมถัดมาเนี่ยก็จะเป็นพี่ WONWOO ในลุคที่แตกต่างไปนะ ดูชิลขึ้นนิดนึง มีลุคตอนไปอัดรายการวิทยุ รายการเพลง หรือว่าจะเป็นเบื้องหลังถ่ายกับธรรมชาติประเทศเกาหลีนะครับ นี่ก็จะเป็นพี่ WONWOO กับลุคใส่หมวกเบเล่ใส่หมวกสบายๆจากงาน fansign นะครับผม มุมถัดมาก็จะเป็นมุมรูปหัวใจนะครับ ซึ่งเขานำรูปโพลารอยด์เนี่ยมาตกแต่งนะครับ ด้านแรกเนี่ยจะเป็นรูปคู่กับ member SEVENTEEN นะครับ ซึ่งพี่ WONWOO เนี่ยมีความสนิทสนมกับ member มากๆนะครับ และก็ชอบแกล้ง member มากๆเช่นกันนะครับ เห็นเป็นคนนิ่งๆซึนๆแบบนี้นะครับ เขาชอบแกล้งทุกคนมากๆ โดยเฉพาะพี่โฮชินะครับ Happy WONWOO Day นะครับผม SVT นะครับ unit จาก SEVENTEEN นะครับ ไปฟังเพลงใหม่กันได้นะครับ บริเวณโต๊ะเนี่ยก็จะเป็นรูปพี่ WONWOO นะครับ ในกรอบโพลารอยด์เช่นกัน ซึ่งเอ๊ะ เห็นไหมเริ่มมีรูปใส่แว่นแล้วมีรูปเซลฟี่ของพี่ WONWOO แล้วนะครับ ซึ่งผมรอคอยมานานมากจริงๆ มีความน่ารักไหมล่ะทุกคน ตรงนี้เป็น cup sleeve ของงานงานนี้นะครับ เราไปดูหัวใจอีกดวงหนึ่งดีกว่า หัวใจดวงขวามือ เป็นพี่ WONWOO ในลุคใส่แว่น มีแว่นกันแดดด้วย หรือจะเป็นลุคชุดนักเรียนใส่แว่นมีความเนิร์ดนะครับ และก็มีความเกรียน มีรูปเซลฟี่ของพี่ WONWOO เยอะแล้วสิ ตรงนี้ ถือว่าผมรอคอยตรงนี้นานมาก ต่อไปเป็นมุมขวามือนะครับ ก็จะเป็นรูปขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่นะครับของพี่ WONWOO มีลุคการแต่งตัวสไตล์มินิมอลนะครับ หรือว่าจะเป็นลุคใส่แว่นสบายๆนะครับ บางรูปเนี่ยจะเป็นเรียกว่าลุคน้องแมวนะครับ ซึ่ง WONWOO เนี่ยพอเป็นแมวเนี่ยก็เลยมีความเชื่องช้าและก็มีความซึนนิดนึงนะครับผมถือว่าเป็นเสน่ห์ของพี่ WONWOO จริงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า 17 หรือว่า 17 นะครับ เราไปโฟกัสใกล้ๆเนี่ยเขาจะนำรูปโพลารอยด์เนี่ยมาแขวนไว้ที่เชือกนะครับ ซึ่งจะเป็นรูปคู่กับ member 17 ทั้งหมดเลยนะครับ มีรูป unit คู่กับ member ด้วยสิเรียกว่ามีความสนิทสนมและก็ความเกรียนมีความน่ารักมากๆจริงๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราก็ได้ไป 2 คาเฟ่ของพี่ WONWOO มานะครับผม นี่ก็จะเป็น giveaway ของงานงานนี้นะครับ มี cup sleeve นะครับ มีตั๋วบิน และก็มีรูป ID Photo อยู่ด้านซ้ายมือ ขวามือจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ครับ และ photo booth สุดท้ายนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงกันบ้างครับกับคาเฟ่ที่เราพาไปทัวร์มาในแต่ละที่เนี่ยทุกคนชอบที่ไหนกันบ้างครับผมสามารถมาพิมพ์บอกเราได้นะครับ
ก็ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับทาง SEONSU NAMJA ด้วยนะครับ 우리는 선수 남자입니다 안녕.